ค่ะเรียนท่านเลขาธิการท่านรองเลขาธิการท่านผู้อำนวยการสำนักท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะคะแล้วก็ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ตลอดจนคณะบุคลากรแล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะค่ะจากตามนโยบายนะคะ ลดลดภาระคุณครูนะคะก็ตามที่หลักตามหลักการที่ท่านเลขาธิการท่านรองเลขาธิการนะคะรวมทั้งท่านผอ.สุรินทร์นะคะได้ให้หลักการไปแล้วนะคะค่ะจากนโยบายดังกล่าวนะคะที่เราได้จัดทำคำสั่งขึ้นมาสามฉบับนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งที่ สองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสี่ และ สองสี่เก้าห้า นะคะทับสองห้าหกหกลงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะซึ่งเรามอบอำนาจให้กับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะคะเป็นผู้ดำเนินการแทน แทนในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างแทนโรงเรียนขนาดเล็กที่นักเรียนต่ำกว่าหกสิบคนนะคะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โรงนะคะโดยเขตพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเขตจะต้องเป็นผู้ดำเนินการแทนนะคะค่ะในส่วนตรงนี้นะคะก็ในส่วนของวิธีการหรือขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันว่า เราลดได้จริงหรือเปล่านะคะในส่วนของโรงเรียนนะคะเราก็ได้ของตรงตามความต้องการหรือเปล่านะคะค่ะในส่วนของโรงเรียนนะคะโรงเรียนนะคะก็เริ่มแรกจากว่าโรงเรียนนะคะเสนอความต้องการเลยค่ะว่าท่านต้องการอะไรนะคะต้องการที่จะซื้ออะไรมีสเปคหรือคุณลักษณะอย่างไรหรือว่าท่านต้องการจ้างอะไรนะคะจำนวนเท่าไหร่และต้องการเมื่อไหร่นะคะโดยให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการที่ท่านวางแผนไว้นะคะแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณที่ท่านได้กำหนดเอาไว้นะคะแล้วก็ส่งไปให้สำนักงานเขตพื้นที่ให้ดำเนินการจัดซื้อจ้างให้นะคะอันนี้เป็นขั้นตอนแรกที่ที่โรงเรียนต้องดำเนินการนะคะถัดมาเลยค่ะก็จะเป็นส่วนของเขตพื้นที่นะคะในส่วนพื้นที่นะคะก็ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะก็เริ่มจากการตรวจสอบนะคะความบันทึกความต้องการของท่านนะคะว่าสอดคล้องตามแผนปฏิบัติการหรือไม่นะคะแล้วก็จัดทำคำขออนุมัติแล้วก็รายงานซื้อจ้างนะคะพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะคะแล้วก็คือในในส่วนตรงนี้นะคะโรงเรียนขนาดเล็กนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีงบประมาณเพียงเล็กน้อยไม่เกิน ห้าแสน บาทเพียงเล็กน้อยที่ที่ว่านี้คือมาจากพรบนะคะว่าไม่เกิน ห้าแสน บาทท่านสามารถเลยค่ะท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายหรือผู้รับจ้างนะคะที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะของท่านไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นที่ใกล้กับโรงเรียนหรือเขตพื้นที่นะคะก็ให้อยู่ในดุลพินิจของท่านเลยว่าท่านสั่งสินค้าสั่งของหรือว่าจ้างจากผู้รับจ้างจากที่ไหนที่ว่าสะดวกและได้คุณภาพมากกว่ากันนะคะถัดมานะคะเมื่อท่านได้ใบเสนอราคามาแล้วนะคะท่านทำเรื่องขออนุมัติจัดซื้อจัดจ้างเลยนะคะรวมถึงท่านจัดทำประกาศผู้ชนะแล้วก็ลงนามในสัญญาหรือว่าข้อตกลงเป็นสัญญาที่เรียกว่าใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะแล้วก็ในสัญญานะคะท่านสามารถกำหนดได้เลยว่าให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างเนี่ยค่ะส่งมอบพัสดุนะคะณโรงเรียนที่ท่านทำสัญญานะคะโรงเรียนที่ต้องการมีความจำเป็นต้องการสินค้านั้นๆนะคะแล้วก็พร้อมกับจัดส่งนะคะใบส่งเอกสารเอกสารต่างๆไม่ว่าจะไปเป็นใบส่งของนะคะใบส่งมอบงานนะคะใบแจ้งหนี้ต่างๆนะคะให้กับโรงเรียนนะคะให้โรงเรียนรับไปนะคะเมื่อโรงเรียนเซ็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านให้ฉบับจริงกับโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของสำเนาท่านส่งคืนมายังเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ค่ะแล้วเมื่อส่งของเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้โรงเรียนนะคะจัดทำใบตรวจรับพัสดุนะคะให้เขตพื้นที่จัดทำใบตรวจรับพัสดุนะคะส่งให้กับโรงเรียนนะคะในส่วนตรงนี้นะคะท่านสามารถส่งผ่านทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะไปยังโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลทางไลน์หรือทางนี้นะคะท่านสามารถส่งได้เลยนะคะเมื่อโรงเรียนได้รับใบตรวจรับพัสดุแล้วเนี่ยค่ะท่านสามารถปริ้นออกมาและท่านก็มาเซ็นใบตรวจรับฉบับจริงท่านเก็บไว้ยังโรงเรียนเลยค่ะส่วนสำเนาท่านก็ส่งกลับมาทางอิเล็กทรอนิกส์ท่านเดิมนะคะก็ส่งกลับมาให้เขตพื้นที่นะคะเมื่อเขตพื้นที่นะคะได้รับใบส่งของตัวนั้นแล้วนะคะใบตรวจรับแล้วแล้วก็ได้รับสำเนาเอกสารใบส่งของต่างๆแล้วนะคะท่านก็กลับมารายงานให้ให้กับท่านผู้อำนวยการเขตรับทราบผลการตรวจรับนะคะแล้วท่านก็จัดส่งนะคะอันนี้ต้องจัดส่งฉบับจริงนะคะเอกสารเรื่องรายงานซื้อจ้างอนุมัติจ้างใบสั่งจ้างที่ผู้รับจ้างผู้ขายเซ็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยส่งกลับไปยังโรงเรียนนะคะนะคะในส่วนตรงนี้ทีนี้ก็มาถึงขั้นของโรงเรียนละเมื่อจากโรงเรียนตรวจรับแล้วได้เก็บใบตรวจรับพัสดุฉบับจริงไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะแล้วท่านได้รับเอกสารนะคะจากเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็สามารถนะคะมาเสนอผู้อำนวยการนะคะอนุมัติเบิกจ่ายเงินได้เลยนะคะคือในส่วนตรงนี้นะคะอย่างที่กล่าวไว้นะคะเราไม่ได้ยึดอำนาจจากท่านเราแค่บริหารจัดการให้เขตพื้นที่ดูแลเรื่องของเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างนะคะและส่วนเรื่องของการเบิกจ่ายเงินนะคะในส่วนของเงินอุดหนุนและเงินนอกงบประมาณต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินรายได้สถานศึกษานะคะก็คงอยู่กับท่านนะคะบัญชีท่านยังถือไว้นะคะค่ะในส่วนเบื้องต้นตรงนี้ก็ ในส่วนของสำนักคลังก็ขอชี้แจงรายละเอียดเพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ